ลัคนาราศีเมษเลขนำโชคประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ของท่าน คือเลขอะไรนั้นมีที่มาที่ไปจากไหนรับชมรับฟังครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับพื้นชะตากำเนิดมีดาวราหูให้โชคอยู่แล้วนะครับในเดือนนี้เนี่ยคงมาสถิตอยู่ที่เรือนตำแหน่งนี้มีโชคลาภหลักประจำเนี่ยคือเลขนะเลข5นะครับเลขหลักประจำนะครับ ส่วนดาวจรดาว พระอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนโชคลาภลอยลาภแบบฟุกๆนะลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับอาทิตย์ตำแหน่งในครึ่งเดือนแรกนะยกเข้ามาตำแหน่งนี้มีโชคลาภใช้ได้เด่นนะครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้คือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณครับประจำตัวที่ทำงานเลขตำแหน่งงานค้าขายธุรกิจก็คือเลขติดต่อการค้าขายคุณเลขท้ายเบอร์โทรนั่นแหละครับ หรือเลข7ครับมารวมกับเลขหลักประจำเดิมก็จะเป็น7557ครับต่อมาครับช่วงครึ่งเดือนหลังครับอาทิตย์ย้ายราศีมาตำแหน่งใหม่นะครับมีดวงโชคลาภ กับราหูสำคัญครับช่วงนี้มีเลขนำโชคเสริมดวงก็คือเลขเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของคุณโดยตรงนะ เลขท้ายเบอร์โทรของคุณนะครับหรือเลข8นะครับมารวมหลักประจำเดิมก็จะเป็น8558นะครับในการลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันนะครับ ขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภที่ดีมีโชคลาภก้อนใหญ่รอท่านอยู่นะครับ ลัคนาราศีพฤษภเลขนำโชค เลขเสริมดวงของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คือเลขอะไรนั้นมีที่ไปที่ไปจากไหนรับชมรับฟังครับ พื้นชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระฤหัสบดีให้โชคแล้วก็ดาวพระพุธนะครับเสริมดวงโชคลาภกระตุ้นทรัพย์ครับในเดือนนี้พระฤหัสบดียังครองตำแหน่งมาตรฐานเลขนำโชคเสริมดวงช่วงนี้เลขหลักคือเลข6ครับเลข6แล้วก็ดาวจรนะครับดาวพระพุธในช่วงครึ่งเดือนแรกครับมีเลขนำโชคเสริมดวงก็มาจากเลขเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะครับเลขคุณพ่อเลขวันเกิดเลขอายุของคุณพ่อนะครับหรือเลข7ครับ แล้วก็ต่อมารวมเลขหลักประจำเดิมนะเป็น6776ครับ ต่อมาช่วงครึ่งเดือนหลังครับพระพุธย้ายราศีทำให้ตำแหน่งที่ถือว่าสัมพันธ์ราหูมีโชคลาภก้อนใหญ่ครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้นะก็คือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งงานเลขหน้าที่การงานของคุณครับเลขประจำตัวในการทำงานค้าขายคือเลขในการติดต่อค้าขายของคุณนะครับเลขท้ายเบอร์โทรนะครับหรือเลข8ครับ มารวมกับเลขหลักประจำเดิมนะก็จะเป็น6886นะครับเป็นเลขเสริมดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภมีดวงเศรษฐีเป็นของคุณครับ ลัคนาราศีมิถุน เลขนำโชค เลขเสริมดวงคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คือเลขอะไรนั้นมีที่มาที่ไปจากไหน เชิญรับชมรับฟังครับ พื้นชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระอังคารนะเป็นดาวให้โชคนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เรื่องของโชคลาภลอยลาภแบบฟลุกๆลาภที่ได้รับจากการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดยตรงอยู่แล้วนะครับเดือนนี้ มาตรฐานดีเข้มแข็งครับพระศุกร์ด้วยนะครับเป็นดาวตำแหน่งมหาอุดนะครับดวงโชคลาภเด่นมากๆครับเด่นในรอบ1 ปีครึ่งเลยว่าเด่นมากๆครับสำหรับชาวมิถุนเนี่ย ทั้งเดือนเลยนะครับมีผลเลยนะ พระอังคารเนี่ยส่งผลเรื่องของดาวโชคลาภวิ่งเข้าหาตัวคุณเองครับช่วงนี้นะครับส่งผลที่เลขนำโชคเสริมดวงหลักก็คือเลข4นะครับเรือนของเลข4ครับ ส่วนดาวเสริมอีกหนึ่งดวงกระตุ้นทรัพย์คือดาวพระศุกร์มาจรเป็นตำแหน่งนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งงานนะครับเลขเกี่ยวกับประจำตัวในที่ทำงานเลขเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะครับใครทำมาค้าขายเลขเกี่ยวกับ การซื้อขายธุรกิจติดตามติดต่อการค้าขายคุณหรือเลขท้ายเบอร์โทรของคุณนะครับ หรือเลข5นะครับมารวมเลขหลักประจำก็จะเป็น5 4 4 5นะครับเป็นเลขนำโชคเสริมดวงคุณในเดือนนี้ครับ ท่านี้นะต้องบอกว่า ดวงโชคลาภแบบฟุกลาภลอยของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้เด่นมากๆเด่นที่สุดนะครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีดวงโชคลาภที่เด่นดวงเศรษฐีเป็นของท่านนะครับ